ไป
ผมมาแล้วพี่เบมา
ไปนู่นเรื่อยๆ
อืมเหรอผมไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่ต้องทำให้ผมดู
เดี๋ยวมาช่วยส่งเอ้ยช่วยส่งกัญชา
มาท่านหลอดจอยเซิร์ฟมายัง
พี่ลอง
จอยมาแล้วพี่เรียบร้อย
แป๊บนึงกำลังลองเข้าอยู่ครับ
เฮ้ยมีใครแปลกหน้าเข้ามาว่ามาน้อยหน้าอะไรเนี่ยโอ้ยเชี่ยเอ้ย ไม่เลยถ้าแม่งมาก็
มาน้อย
มาแล้วมา
ฆ่าแม่งทิ้ง
หน้า
มามาเรื่อยๆอ๋อมา
ซะ
แก๊งเราเยอะพี่อย่าไปกลัว
แก๊งแก๊งเราเยอะกว่า มึงคนเดียวเอาอยู่ปะล่ะ
เข้ามาแม่งคงอกกดออกเลย
แก๊งเดียวกันหมด อ่าเอ็มพัชเชอร์มาแล้วเว้ย
พัชราคนเดิม
ยิงไว้เอ็มพัชราก่อน
เพิ่มเติมกัญชา
ไอชีนุกอ่ะมัน มันเกี่ยวรถยังไงอะพี่ กด E ป่ะ
ชินุเกี่ยวรถยังไง
กด G หรือเปล่า
เอ G
กด G หรือกดลูกศรนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขับนานแล้วเครื่องบินฮอเนี่ยต้อง
เพราะเมื่อกี้เพราะมันมีแบบขโมย
จะถามไม่อยู่ด้วย
supply อย่างเงี้ย
พี่เบย์ให้ไปลงเก็บกัญชาแล้วไหมพี่จะได้
ขโมยรถตู้
มาลงกัญชาเลยมาเจอกันลงกัญชาเลย
ขับไปเลย โอเค
เดี๋ยวต้องไปเอา supply ก่อน
รออยู่เรียบร้อย
ได้ครับ เอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับไปรับงานก่อนเดี๋ยวไปกันเลยก็ได้ มารอหน้าลงกัญชาไม่ต้องเข้ามา
โอเค เอาคูรุมะแป๊บ
โตละโตละ
สั่งคูรุมะแป๊บ
ต้องเอารถมันมาเลยอะรถติดปืนอะ
อ่า resupply หน่อยของขาด
เออ
เราไม่ซื้อ
ได้เลยแพ้ได้เลย
ระดับเราแล้วต้องขโมยขโมยแม่งเฟี้ยวกว่าเยอะ
ขอเวลาสักพักครับ
เย็ดเด้อ ต้องมากับชาวแก๊ง
มาแล้วพี่
อุ้ยโอ้ยล่วง
อืม อืม
ถ้า
อืม
พี่แจ็คตาย
ตายก็เกิดใหม่ใช่ไหมเอาตายเลย
อืม
ต้องมาเยอะ
ถ้าตาย spawn ใหม่ป่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่มันอยากมา
เบ้เบ้กูโดนไม้สนุกเพื่อน
เออนั่นแหละ มือเปล่าครับผม
เบ้เบ้ได้สนุก
เอาปืนยิงเข้าไปได้ไหมวะ
กูโดนไม้สนุก
พ่อปืนยิงเข้าไปได้ไหมเนี่ย
คือ ต้องมาเยอะมากมันหยิบอาวุธไม่ได้อะเข้าไปแล้วมันหยิบอาวุธไม่ได้
อ๋อแม่งเข้าไปแล้วแม่งเก็บปืนลงไปว่ะ
เก็บปืนเลยอะ
เอ้ยแม่เราเก็บมันไปเยอะแล้วนี่เนี่ยมาช่วยกัน
อ๋อ
เก็บไปเยอะนี่ไงนี่ไงป่ะ
ล่อเฮ้ย
มาเฟสมาแล้ว
supply ป่ะเห็นนะ
อื้อ
เนี่ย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 กระเป๋านี่ไงเก็บเลยเก็บเลย
อือหือ นี่ อัดมัน
เนี่ยเนี่ยเก็บเอาเลยกระเป๋าอะ
อัดมัน เฮ้ยเชี่ยนี่แม่งเอามีดแทงไอ้สัสเฮ้ย
ไม้สนุกไอ้นี่แหละที่ฆ่ากูเขาที่แล้ว
โอ้ยแม่งเอามีดแทง
โอ้เมื่อกี้โดนเลย
เฟสมาแล้ว
เมื่อกี้กูต่อยมันร่วงไปแล้วนี่หว่า
อยู่ไหนกันเอ่ย
ปอกกันยัง
โอ้แม่งเอามีดแทงกูแล้วเพื่อน
เข้าห้องในไงวะเนี่ย
กดปากฉลาม
โอ้แล้วพี่แจ็คมาคนเดียวเหรอ
อ้าวพี่เบ
มาคนเดียว
โหดโคตรทางนี้ท่านเอ็มพัชรา
เออพี่เบเชิญเข้าแก๊งหน่อยพี่เบเชิญเข้าแก๊งหน่อย
โอ้โอ้ใจเย็น
ตัวเหลืองเอาเข้าชวนไปแล้วกดรับดิ
เย่ ไหนวะอ๋อ
เออ
ในโทรศัพท์อ่ะเออ
เป่าได้ยังครบยัง
เอาของเอาของต่อยแม่งไอสัตว์นี่
นี่นี่ไงของของร่วงของร่วงเนี่ย
หยิบของหยิบ
เลส
อะไรหยิบ
ของ
เตอร์
ของเลยพี่หยิบแล้ว
พี่เบเชิญใหม่ดิพี่
ได้แล้ว
เกอร์ลัง
เบมันเหมือนมันหายไปครับพี่
ไอ้ยัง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 นี่นี่
ไทเกอร์ลัง
เอา
ไอ้คนถือยุ่งบน
โหลดเข้าเกมอยู่จ้
หายเหรอ
ครับเหมือนมันหายไปฮะ
า
เดี๋ยวเรียกพวกก่อน
ไอ้ไอ้คนถือยุ่งบนคนถือยุ่งบน
ได้เลยมา เฟซไปต่อยเอง
เห็นด้านปะไอ้ที่มีกระเป๋า
เอา work มัน in progress อยู่
โอเคครบแล้ว
ชิบหายเอ้ยท่านหลอดกดรับช้าไป
ครบแล้วครบแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว resupply เสร็จก่อนแล้วค่อยค่อยรับก็ได้
ได้ครับ
อ๋อเรียบร้อย
มามาละ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไปครบแล้ว
เดี๋ยวโอเคลังอย่าจอยตาย
โอเคเราได้ supply แล้วใช่ไหม มาท่านหลอดขับรถตามมาอ่ะมึงซ้อน
ไหนเพื่อน
ได้พี่
กูก็ได้ปะ
โอเคสะพายครบนะ
ต้องตายสองสามที ไม่เป็นไรพวกกู spawn ได้เรื่อยๆ
<laughs>
จอย clan member โอ
กูเกิดได้
ธุรกิจสายเถื่อน
เค
เฮ้ยระวังซับมีมีตัวมีตัวดัก supply
เอออุ้ยเกือบชนแม่ง
ยิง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  ยิงสกัดหน่อย ไปเจอกันที่โรงกัญชาเลยท่านหลอด
ลงหาหนึ่ง
โอเคพี่
โน้ตแม่งถอดเสื้อปล้นเลยว่ะ
แน่นอน
ตาย
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่หักหลบมึงมึงนี่
เอ ไอ แม่งกวนตีน
เอ้ยขับรถเชี่ยอะไรกวนตีนกวนตีนเนี่ยตายแม่งเลย
พอวางกระบูคนเดียวอะ
รุ่นมาไม่ต้องกลัวเพื่อน
อยู่ดีๆไม่ชอบ <laughs> คนจะปล้นชอบขัดขวาง
ใช่
คนทำมาหากินสุจริต
ขาย
กูแค่จะขาย
คนสุจริต
กัญชาเนี่ย
กัญชา เออผู้เสพถึงตายผู้ขายติดคุกแต่กูไม่ผิดกูผลิต
แต่เราเป็นผู้ผลิตฮะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ เออว่าแต่นี่นี่ถ่ายกันแล้วเหรอ
กูผลิตกูไม่ผิด
<laughs> ถ่ายแล้ว
อ่ะก็กดถ่ายไปด้วย
อ๋อ เรียบร้อย โอเคกดละ
อ่าเติม
เอโหเต็มแล้ว
supply เรียบร้อย
อ่าตื่นละอ
อยู่เต็มเลย
แขนกูเลือดออกเบ
ืม
เต็มเลย
กูโดนไม้สนุกแขนช้ำ
เมื่อกี้กูโดนมีดแทงแต่กูไม่มีแผลอีอี
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอถ่าย
เจอเจอปลาฉลามอะ
test แป๊บนึง ถ่าย test ก่อนถ่าย test กัน
ชวนหลอดหน่อยมาหลอด
โอเค
โดนไม้
มา
มา
สนุกแขนช้ำเพื่อน
โอเค
เอาไปสามคนยังพอได้เมื่อวาน
มาแล้วพี่เบ
คนเดียว
อืม
เรียบร้อย
คนเดียวลนยำ
เดี๋ยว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 ผมเข้าเดี๋ยวเข้าที่หลังเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าตาม
คนเดียวแม่งโดนลุมอ่ะ
น่าเล่นน่าเล่นซ่อนแอบเนาะเข้าโรงกลางช้าหาไม่เจอเลย
เฮ้ยแม่งสามขีดแสนหนึ่งแล้วอะไม่รู้มันหารหารราคา
เยโด
ของหรือเปล่า
smoking every day
ก็น่าน่าจะหานะ
อืมคุณโน้ตยังแดงเถือกเหมือนเดิมครับ
เพราะ คนอื่นคนอื่นมันก็เปิดได้ไงใช่ป่ะ
แน่นอนเรามีคอนเซปต์
อ่ายินดีต้อนรับสู่โรงงานผลิตความสุขนะครับฮือฮือ
คอนเซปต์สีแดง โอ้เย่
สวัสดีค่ะ ชิคกี้พายอ๋อไม่ใช่
ชิคกี้พายแค่วัน
ชิคกี้พายต้องเฮ้
อยู่ใส่ได้ไหมเบมผลมันจะโตเร็วขึ้น
เออใช่กูซื้อ
แล้วเราจะพา
ยู วี มาแล้วนี่ไง
เราจะพามาสู่โรงเขียวของพวกเรา
ลงทุนเป็นล้านอ่ะ อ่านี่คือโรงงาน
โรงสายเขียว
โรงงานผลิตความสุข
เออ อยากไปดาวอังคารเปล่าครับผู้ชมก็เนี่ยแหละ <laughs> เราพาไปดาวอังคารได้ง่ายมากโดยไม่ต้องไปนาซาใช่ป่ะพี่
มีปิงมายังเนี่ย
ยังครบยัง
นาซาไม่จำเป็นแล้วเรามาที่นี่
<laughs> นาซาไม่จำเป็นนะเมื่อเรามีสีเขียวอยู่ในบ้านของเรา
แค่ที่นี่ก็พอแล้ว
เดินเข้ามาก็โอ้โห
เอายังตลอด
แป๊บนะ แป๊บนะ test แป๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปครับ
ไปพี่
ไอ้ปิงปล่อยปิงไปก่อนนะงั้น
โอเค
งั้นเราไปรวยกันก่อนก็ได้
มา
Exit business นะ
ไปครับ
ออกมาทุกคนไปเอารถถังมา
เอารถถังมาเลย
รถถังใช่ปะ
ไปเอารถถังมา
ได้เลย
เอาเลยใช่ไหมเพื่อน
ไปเอารถถังมา
เอาเลยใช่ไหมพี่เบได้เลย
ผักไม่มี
ได้เลย
ไปกระซัดแป๊บ
กูถนัด
ไปเอารถถังแล้วก็พวกรถรถที่แบบโหดๆมา
ผมสั่งรถถังมาแล้วพี่ เดี๋ยวไปเอา
สั่งรถถังสั่ง Insurgent แล้วไปไปเอามาจอดตรงนี้ standby เพราะเดี๋ยวรถมันจะมีรถขนของ
ได้เลย
ได้เลยเพื่อน
อ่าผมลองขนคนเดียวมาแล้ว
ถ้าผมไปยิง
โอเค
ไปยิงโดนพวกตัวเองที่ตาย ตาย ตายปะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปิด Friendly Fire ได้อ่า
เออ ปิดไปก่อนพี่กลัวเสียวโดน
ปิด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 
โอเค เดี๋ยวผมตามไป
Friendly Fire off อ่าปิดแล้ว เรียบร้อยครับผมลองเอาปืนมายิงเพื่อนดูดิไม่ตาย
ได้เลยพี่
นี่ไง
มาแล้วสมาชิกหัวถุงมาละ
เยส ยิงไม่ได้นะครับ อมตะ ไหนเอาระเบิดวางดิ
รถถังพร้อมเสิร์ฟครับ
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอย่าอย่าเดินนะอย่า
ถังมาละ
<laughs> ขึ้นแป๊บ
เดินนะ
แล้ว challenge อะไรวะเนี่ย
โอ้โห โขกด้วยระเบิด
โอ้ย
ป๊าบเขาให้เอ้ยกระสอบทรายเลื่อนรถป่ะพี่
เดินไม่ลด เดินไม่ลด ไม่ลด
โอ้โหดีว่ะ
รถถังมันเร็วชิบหายนะเกมเนี้ย
ไงวะ ถังกูจอดอยู่ไหน
คนเหล็กเหรอ คนเหล็กเหรอไม่เจ็บบ้างเหรอฮะต่อยลงไปโขกด้วยลูกระเบิด
โอเคลังไป
โขก
ชดึงทึนชดึงทึน
อาวุธอาวุธอื่นดีกว่า
ชดึงทึนชดึง
โอ้ ย
ไอ้ครูครูครู
กำบองยาม
โอ้โหโดนตีตะขาบ
กำบองยาม
ไม่ตายด้วย
เฮ้ยเฉยเลยว่ะ
ไอ้ครูขอโทษครู
คอนดิ
เกมมาแล้วเดี๋ยวเอารถ
ต้องชนเลย
ถังหมุนได้ครูเห็นไหม
โดนรถถังเหยียบ
ถังหมุนได้
โดนรถเหยียบว่าหนักแล้วโดนรถถังเหยียบ
เดี๋ยวไอ้คันนี้มันนั่งคนเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกองกำลังหัวถุงกำลังไปสมทบ
โอ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหมันแรงเกินมาแรงเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ที่หนึ่งไงเนี่ย
โคตรหา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คพี่แจ็คได้ได้อันดับไงเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยขึ้นอันดับอยู่เนี่ย
โอเคพี่เบย์พร้อมเสิร์ฟแล้วเอาถัง
ไม่รู้เหมือนกันมันเปิดอะไรไม่รู้
เย้ท่านหลอดล่อรถถังมาแล้วว่ะ
challenge ขี่มอไซค์เหรอ
จอดจอดเท่ๆ
กำลังกำลัง
เขาหน้ากาก
แป๊บ
ไปเอามา
หลอดของเขา
ขี่มอไซค์มั้งขี่มอไซค์เรื่อยๆอ่ะ
คือรถถังใช้ได้ปะเนี่ยจอดจอดดีๆจอดดีๆอย่าข้วางอย่าขวางทางนั้นเออโอเค
จอดเท่ๆแป๊บ ใช้ได เออ
เดี๋ยวไอ้นี่
นี่คือโรงงานผลิตความสุขแล้วเราจะเริ่มส่งความสุข
ดูยูสปินไล่ลาวไล่ลาว
ตอนนี้
เฮ้ยปืนอุ้ยหัวทิ่มสปรินไล่เราหัวทิ่ม
ยูสปินไล่ลาวไล่ลาว
ขบวนขบวนขนยาปะเนี่ย
ซ่อมซ่อมรถถังก่อนซ่อมรถถัง
โอ้
เดี๋ยวขบวน
อืม
มาแล้ว
ขนยา
มันต้องทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี่มัน จี ที เอ ไม่ใช่ Overwatch
ปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
มันต้องทุบก่อนต้องทุบป้อมไงแบบท็อปยอน
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าโอ้โหรถถังมาจอดนี่เลยเหรอ
ไม่เคยดูเหรอท็อปยอนตี
มาแล้วมา
เอ
รถถัง
แล้ว
๊ะ
เลยอุ้ยโอ้ยตลอดเลย เฮ้ยใจเย็นจะซ่อมรถถังให้ อืมซ่อมซ่อมให้เป็นรถถังเลเวลสอง
โอเคมา
รถถังเลเวลสองนะครับ
ป้อมปืนปัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่รถถังพังนะ
หลอดแม่งแกล้งวะนี่คันนี้ก็ต้องเป็นเลเวลสองทุบ
เอ
โอ้ทุบ
อ
โอ้โหคันที่สอง
เข้าไป ท็อปยอนท็อปยอน
มาพี่เบย์เดี๋ยวช่วยมา
เฮ้ย
ฟาดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเนาะ
เฮ้ยขับรถอย่ากันเรื่องรถเอ้ยเอ้ยชิบหายถอย
ไอ้สัส
รถรถพังรถพังแล้วรถพังอะไรอย่างเงี้ยน่ะเอา
รอรถถังอยู่โอ้ยกูจะได้เดินไหมในวันนี้
มันจะไป มันจะไปรอดไหมเนี่ย
โอ้ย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 
มันมีหนวด
ครูครูใจะเย็นครูใจะเย็น
หันซ้ายขวาไม่ได้ลืมไปข้างหน้ามันมี
ไอ้ปิงมามาเคาะหน่อยดิดูดิพลังรถเหรอ
มีของยื่น
มาพี่เบย์ลองหน่อยมามา
รถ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 
ลดด้วยเหรอไม่ลด
ไม่ลด
ออกไปรถไปรถเออนี่ว่ะเปิดอ๋อเปิด
ไม่รถไม่รถ
โอเคทุกคนรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปรับงานก่อน
การตีพวกกันเองใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะไปส่งของกัน
ครูมาครูมาเหมือนแค่แค้นผมวะเนี่ย
โอ้
อุ้ย
โอ
คุณโน้ตหายไป้นาน
หน้ามันหันได้ชอบจังเลยเนี่ย
โน้ต
ไว้ตบหัวเอาปากกระบอกปืนตบหัวคน
มาคุณรถมาเรามาดวลกันดีกว่ามาดวลกัน
นี่มันบัตชั่นนี่หว่า
นี่โรงงานผลิตความ
ดวล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
สุข
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยสงครามโอ้โห
เราจะส่งความสุขไปให้ทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลูกหลงเดี๋ยวโดนลูกหลง
สงครามรถถัง
เราทำเพื่อการทดลองนะครับ
วะวะ
เอ้ยเอ้ยหันซ้ายหันขวา
เดี๋ยว
ฟาดฟาด
แสนหก โอเคจัดไป
อุ้ยโดนแล้ว
โอ้ยรถพัง
เอ้ยรถไทย
มาโอ้ my car
Confirm เฮ้ยมึงอะไรกันเนี่ยไอ้ข้างนอกนะ
โอ้ my car ไอ้เป็ด
เอา
จ้างใครมาทำงานวะ
รถกู
อุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรนี่รถ
โอมาแล้ว
ตบหน้า
ที่ปล้นมา
เรียบร้อย
รถถังตบหน้า
โอเคพี่เห็นแล้วเห็นแล้วไป
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
มา
Get on motorcycle
รถถังตบหน้า
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็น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 
เฮ้ยไปไปมอไซค์มอไซค์
ไปมอไซค์เหรอ
มอไซค์ มอไซค์สี่คัน
โอ้ยโอ้ย
ต้องสี่คันน่ะ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มอไซค์สี่คันเอาครูใจเย็นครูใจเย็นครูใจเย็น
จอย จอย
เอาใจเย็นใจเย็นเอา
พี่นิ
อ๋อ
ไปไป
วครับจอดตาม
ต้องขับ
ขนของไปขนของ
มาได้เลย
จอยไปเลยใช่ไหม
อ๋อต้องขับไปด้วยกันว่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวอยู่หัวขบวนให้
งั้นรถถังไปนี่แหละ
โอ้
งั้นคุณโน้ต
เดี๋ยวไว้มาเอาถ้าผิดแผน
โดนโดนบูอยู่เหรอ
อ๋อโอเค
ไม่พอต้อง
อีกคันนึงอ่ะยังเหลืออีกคันนึงอ่ะ
กำลังส่งของอยู่ฮะ
อีกคนนึงอ่ะขาดอีกคนนึงใครวะอยู่ไหน
มาเดี๋ยวเฟซขี่ให้เดี๋ยวเฟซขี่ให้เดี๋ยวเฟซขี่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปขี่ให้ก็ได้
เออโอเคตามมา
คุณโน้ตขี่รถถังไปเลยก็ได้
ไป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 
อ่ะโอเคโอ
อ๋อมัน
ไป
จอดตาม
เคได้
ยังมันยังไม่นี่นี่หว่า
เฟซมาเลยครับพี่นิว มาคุณรถมา
มันยังไม่ประกาศทั่วโลก
หาถังมาเลยคุณรถ
พี่เบย์ไปทางนั้นเหรอ
โอเค
ไป
ตามทางตามทาง
อ้าว นี่เห็นเรดาร์ปะล่ะ
เห็นเห็นนะพี่
พึ่งดิเพื่อน
เสร็จแล้วพี่มา
อ้าวเซอร์จูเพิ่งมา
เอา
อ่ะรอไปก่อน
รอรถถังหน่อย
โอเคล้อถังก่อนล้อถังก่อน
เฮ้ยรถถังไม่ต้องมารถถังมาด้วยเหรอ
รถถัง
เจพี่
กัน
มันเอารถนั้นมันก็ได้ไอ้รถ
รับ
อ๋อ
ปืนอ่ะ
insurgent เหรอ
อินเตอร์เจนอ่ะ
มีคนขอเข้าครัวครับ
รถปืนมาดีกว่าไวกว่าตามมาตามมาแล้ว
รถปืนมันดีกว่า
คุณรถขับรถถังมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย global signal แล้วว่าเออไอ้โน้ตเอารถถังมาถูกละ
โอเคได้
คุณรถ
เพราะเดี๋ยวไอ้ชิไอ้จะมาล่อเราชัวร์เลย
เอารถถังมาแล้ว
เอานี่ขนของขายอยู่เหรอ
ใช่พี่
ขนของขายอยู่
ของอยู่ เราอยากรู้มันจะหารหรือเปล่า
อีกหกกิโลเมตร
โอเค นี่ นี่ตามพี่เบย์ไปแล้วกัน
ไม่ได้แน่เลย
เออ
เรากลัวไม่ต้องกลัวเราคุ้มกันมีอะไรเอาตัวรอด
<laughs>
เราคุ้มกันอยู่ห่าง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ต้องไปส่งสี่ที่อ่ะคันคันละที่
เอาคาราที่
สี่ที่เลยเหรอ
ที่เดียวนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคาราที่แล้วแล้ว
อ้าวเหรอ
ผมเห็นมันเป็นเส้นทางเดียวกันอะ
ที่เดียวเหรอ
เส้นทางเดียวกันที่เดียวกันเป็นเส้นทางเดียวกัน
เส้นทางเดียวกัน
อ๋องั้นก็คันละคันละหนึ่งอันแต่ที่เดียวรับสี่ โอเคส่งความสุขภารกิจส่งความสุข
อืม คู่ไหวไหมครู คู่ไหวไหมรถถัง
ๆไหวไหวไหว
ไหวนะ
ไหวกูไหว
ไหวไหว
<laughs> คู่ไหว
ขึ้นเขา
ทำไมพูดเงี้ยท่านหลอดกูไหว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังไงวะเนี่ย
ครูเขาไหวหรือเปล่าขับรถถังเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
กูไวๆหน่อยขับรถไวๆหน่อยช้าๆเกิน
โอ้
เออ
เออ
โหย
กูไว
แน่
อย่าตายนะ
กูไวดิกูไว
ครูไหว
กูไม่ได้หยาบเฮ้ยใครวะใครตามมาวะ
พี่จูกับพี่นิวจะทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเข้ากรุ๊ป
อ๋อโอเค
Surprise, motherfucker.
ไอ้โอ้โหชนโอ้โหแม่ง
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ย
ขับซีรีส์
เฮ้ยอย่าตายนะอย่า
ไอ้เว
ตามได้ไหม
ตายอย่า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 ตาย
ลี่เคซี่มาว่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
รอคอยด้วย
เวลี่แคตตี้พี่เฟิร์สครับ
รอคอยด้วย
พิงก็ค่อยขับมา
อ๋อรถเดียวกันนะโอเค
มีแล้วมันอืด
เขาขอเข้าครัวครับพี่เบ
อย่าตายนะถ้าถ้าตายถ้าตายนี่มันมันไปเฟลเลยนะ
เฮ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะ
อ๋อตายแล้วเฟลใช่ป่ะโอเคโอเคพี่จะระวังตัวครับ
ขับดีๆส่งความสุข
รับทราบรับทราบส่งความสุขให้ท่านผู้ชม
เอ้า session นี้มีแต่เรานี่หว่า
ใช
มีแต่เราแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง่ใครไม่รู้
ไปแล้ว
ระวังด้วย
กอยกากใครไม่รู้มันไม่กล้าแยมหรอกเชื่อดิ
ใครวะ
เรามีพวกเยอะกว่า
อากาศพวกเดียวกัน
พี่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 โฟก
ไอ้นี่
พวกเดียวกันพวกเดียวกันหมดเลยพวกเดียวกัน
อ๋อพี่โฟกเหรออ้
ไอ้นิวไว
หมดเลย
าว
ละไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยพวกเดียวกันหมดเลย
พวกเดียวกันหมดเลย
อ้าว
อ้าว
งานสะดวกแล้วไอ้โน้ต
งานโคตรสะดวก
มัน
ถังเลย
อ่ะ
ไปพี่เบย์ไปไหนพี่เบย์ไปไหน
เอไปนู้นเหรอ
กูต้อง ขับรถ
ผมมาทางนี้ว่ะ
มันทางเนี้ยพี่
เอาพี่คนละทางอ่ะ
ผมเหมือนกันอ่ะ ผมมาทางเนี้ย
มันเรดาร์ต่างคนต่างไปเลย
เรดาร์พี่มาชี้มาทางนี้
เอ้าเหรอ
เอาแยกกันไป
ต่างคนต่างไปอ่ะเอาแล้วแต่สีเหลืองของใครอ่ะ
อ้าว
ต่างคนต่างไปดีกว่าเชื่อเรดาร์ปะ
ผมเชื่อเรด้าตาม
ตามเรดาร์
เอ้ยแต่ผมไม่ทัน
ไม่ได้อยู่
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
แล้วอ่ะไปตั้งไกลแล้วอ่ะ
ส่งคนละที่มั้งงั้นน่ะแต่ว่า
แม่งหักหลบ
พี่เบย์ใจเย็นพี่เบย์ใจเย็น
ให้กูไปช่วยดูแล
สรุปว่าส่งคนละที่ใช่ปะ
ผมตามพี่เบย์มาแล้วคนละที่
อ๋อสรุปส่งคนละที่งั้นผมไปส่งอีกที่ที่ผมโดน mark แล้วกันเออ
mark ไว้ตามที่มึง mark ไว้
เออไปไปตามที่ mark ดีกว่า
ตามพี่เบย์มาอยู่ ไปพี่เบย์
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแผงหลัง
ปฏิบัติการส่งความสุข
ป้องกันให้เรียบร้อย
มี มีแท้งไอ้โน้ตใส่แท้ง
เอ้ยโอ้โหแม่งเกือบชนขอบ
ใส่ไหนไหนกันเนี่ยจริง
ไปส่งความสุข
ส่ง
เอาเซอร์
กำลังแยก
ความสุข
จู
ย้ายส่งของอยู่เซอร์จูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเรายังมีโคเคนกับแบงค์ปลอม
เออ
เฮ้ยโคเคนอะได้เยอะ
โอเคเดี๋ยวแบงค์ปลอมอยู่
เคนได้เยอะอันนี้ส่งกัญชาอยู่
ธุรกิจ ธุรกิจเถื่อน
เอาแล้วใครโดนไอ้นี่วะเนี่ย
เข้าได้เลยไม่ใช่เหรอครับ
ใครโดน มาร์คหัววะเนี่ย
โดนอะไรวะ
เออไม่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 ใช่พวกเรามั้ง
ฮะ
ใครใครหัว
ใครหมายอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่พวกเราเปล่า
แดงอ่ะ
ใครหัวแดงวะ
มันมีแต่พวกเราใน session อ่ะ เฮ้ยมาหน่อยละมา
มาหน่อยนะ
เฮ้ยมาหน่อยนะเอ้าใครวะมา
มาละ เอาเชี่ยแม่งกลับมาว่ะ
อ้าว
หอยกากหอยกากหัวหัวแดง
ไอมาน้อยนะ
อ๋อ
โอเคพี่ส่งแล้ว
เนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่พวกเรา
อ๋อส่งคนละที่แหละ
มาหน่อยนะนี่
ส่งคนละที่ใช่ไหม
ไม่ใช่พวกเรานะ
ส่งละที่พี่ถึงแล้ว
ปิงมึงใจเย็นปิงใจเย็นมึงค่อยๆค่อยๆขับค่อยๆขับ
โอเคเดี๋ยวออกไปแล้ว ไม่นาน
ค่อยๆขับค่อยๆขับ
อย่าตายเด้อ
ไม่ตายไม่
เออ
ไม่ตายขับดีๆ
ตายตายเลยรถนิด
มา
นะ
เดียวเอง
พี่เบมาเรากวาดนี่ดีกว่า
อ่าโอเคพี่ส่งเสร็จแล้ว
ว่าหน่อยหน้านี่ใครเนี่ย
ไม่นะนี่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าว่าใคร
เป็นพับลิกไงเป็น section
เขาเป็นเพื่อนกับใครสักคนหรือเปล่าเขาเลย
อ๋อไปคนละทางเลยนี่หว่า
ท่านหลอดมันชอบกวาด
ติดนิสัย
งานอดิเรกของเขา กว่าเขาจะตั้งได้
อ้าว
ท่านหลอดล่อล่วงหมดเลย
อ่าเซอร์โจ
ไม่หมดอุตส่าห์เหลือไว้ให้
คิวใครไปเนี่ย
เอาไปฆ่ากันเองซะละ
เซอร์โจถ้าห้าคนนั้นมาเล่นมาฆ่าพวกเราเรา
แล้วจูโหดร้ายอ่ะ
Very
ได้ได้ได้
เวทเคส
crazy
ค่าหัว
ไม่โหดร้ายอย่างนี้
แล้วมอไซค์หายไปไหนเลย
ไอพี่จูเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ
นะเอาค่าหัวเก้าพันแน่
เออ
ฆ่าเพื่อนเอาตังค์ เหมือนที่เราทำกับจาถา
อ๋อ
ไอ้กวาดถนน
อีกแล้วเอามั่งเอามั่งเว้ย
เนี่ยต้อง
กูต้องเอามั่ง
ไม่ทางเหมือนผมโคตรไกลเลย
ไปไอ้กูก็ใกล้เหมือนกันเว้ยปิง
เฮ้ยปิงอย่าล้มนะเว้ยขับดีๆนะ
ไกลไกล
อย่าชนให้ตายก็พอ
เพื่อเงินแสน
ได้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 ไม่ตายหรอกไม่ตาย
เอ้ยจะถึงแล้วพี่เบ
อันนี้
นิดเดียว
อันนี้เบเลือกส่งแบบ
ไกลละเหมือนใกล้ถึงละ
แบบไกลสุดใช่ป่ะ
รู้สึกเหมือนขับรถถังข้าม
ใช่ใช่
อ่ะ
ประเทศไงไม่รู้
แล้วส่งถึงไหม
โอ้ยทิ้งรถถังเลยไม่ต้องใช้แล้วอินเทียนั่นไม่ยุ่งหรอก
ต้องใช้เลย
พี่เบต้องลงล่างใช่ปะพี่เบไปไหน
เรามาแล้วเหยียบ
อ๋อไปนู่นใช่ไหมพี่ผมผม
เนี่ยตามเรดาร์เนี่ยท่านหลอดไปส่งเลยตรงไหนอ่ะ
โอเคผมลงล่างถึงแล้วเนี่ยผมถึงแล้ว
easy อ่ะ
อ่าถึงแล้วใช่ป่ะกำลัง
ใช่
เรามาใช่ไหมพี่
จะถึงปิงเหลือไกลป่ะปิง
โคตรไกลเลยครับ
เออขับ
ของ
ใจเย็นปิง
ไปเรื่อยอย่า
ไกลเลยเนี่ย
ค่อยๆขับค่อยๆขับ
ขับตามอยู่ ขับตามปิง
แล้ว
เหลือกี่ไมล์
เหลือหนึ่งจุดสิบ
โอ้ยังไกลอ่ะ
หนึ่ง
เอาเท่า
ถึงแล
จุดสิบไมล์ครับ
เท่ากันเราก็ห้นึ่งจุดสองไมล์เหมือนกัน
ว ผมถึงแล้วกลับแป๊บ
เหลือห้ากิโล
กดเรียกรถเลยรถมอไซค์
อันนี้คือส่งแบบแพงสุดไงเพราะว่าถ้าแพงสุดมันจะได้มูลค่าเพิ่ม
ใช่
ถึงแล้วจ้า
กูขอ enjoy the game
พอ enjoy แต่เกมรอบเย็นพอสนุกสนุก
รถคุณโน้ตแบบโอ้น่าขับจริงว่ะลองขับมาดิรถคุณโน้ตโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ขอหาลูกมอไซค์ก่อน
ความโมเอะบอกแล้ว
พี่แจ๊คไอพี่นิว
นี่คุณคุณโน้ตจะกลับมาเล่นอาร์คอีกไหมเนี่ย
ประตูถ้าประตูหายนะถ้าประตูหายนะ
โอ้ยเล่นอยู่แล้ว
อุ้ยแอดมินชัวร์
เออ
แอปปินเหรอ
แม่งโคตรดราม่า เซิร์ฟเฟอร์จูแม่งมันสัตว์อะ
มีมีกลุ่มไหมนี่มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งรู้จัก
เอาหาเรื่อง
เอ่อไปเล่น
อะไรวะเนี่ย
Ark Server Official แบบ
อืม
อ๋อ
อารมณ์ Official Official เซิร์ฟจริงอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมีรถอย่างเงี้ยเฮ้ย
อุ้ย
เออเป็นแบบ
เท่าไหร่เนี่ยรถเนี่ยเฮ้ยน่าสนว่ะ
อุ้ย
เล่นแบบเป็นอาชีพเลยเหรอ
เอ้ย รถคุณโน้ตต้องขับสักหน่อยละ
เย็ด
ลอง
เท
เฮ้ยขับขับ่เฮ้ยขับด้วยขับด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยมันรถ
ลองลองน่ารักไหม
ไปครับ
มีความมองเห็น
โคตรเท่อะ
มาคุณโน้ตมาเดี๋ยวผมรถคุณโน้ตไป
ในรถ
burn หน่อย
มีลายอื่นด้วยไหมเนี่ยอืม
มี มาทดลอง
เย็ด
เฮ้ยคันนี้ใน
ขับ
พี ซี เห็นมันเอามาปั๊มตังค์ได้อะ
เอาเหรอ
อุ้ยอุ้ย
เป็นตัวการ์ตูนน่ารัก คัน
รถใครเนี่ยควันฉุยใช่รถไอ้นิวแน่เลย
ครูครับครูครูครับ
ครับพังแล้วใช่ไหม
ผมขอโทษครูดูข้างๆสิ
ไม่เป็นไร
ไหนข้างไหนโอ้โหชิบหาย
ตามสบาย เอาไปลอกรถใช่ไหม
เฟสเฟสเฟสอะไรวะ
เอาใครวะ
อีกรอบ
อะไรวะ
แก๊งแก๊งเราโคตรเถื่อนเลย
เนี่ยเอาไอ้สองคนนี้เข้าครูมาหน่อยเดี๋ยว
ใครอะ
ไอ้ไอ้สามคนเนี้ยไอ้สามคนเนี้ย
อ๋อเอ้ย
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้
ที่มีมีจิรศิลยงด้วย
ที่เวลี่เวลี่เคซี่กับหอยกา
ใครพวกเราเหรอ
ทำไมทำไมทำไมมอไซค์ควันขึ้น
พวกเราอะ
พวกเรา
อ่าอ่าเติมมันมันเต็มยังวะเดี๋ยวลองดูกัน
พวกผมกล้าเข้าใกล้เลย
มันได้แปด
ไม่เอาเอาเข้าครูมา
เอาเข้าครูเอออินนี่มา request เข้ามา ดี เอ็ม จี ซี
เอ้ย
อินเอ request มา request เลยเขาบอกเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระเบิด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 วิ่งวิ่งวิ่ง
น้อยนาน้อยนาล้น
วงแตก
ควันระเบิดควันควันควัน
โอ้แม่ง
วงแตก
แตกตื่นเลย
วงแตก
ระเบิดควันวงแตกเลย
น้อยนาลนน้อยนาลน
ไม่ไม่มันมีแบบติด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 ไงใช่ไหม โอ้โห
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เอ้ย
ของจริง
ฆ่ากันจนได้
อันนี้ของ
อันนี้ของจริง
เดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้ของจริง
ท่านหัวหน้าแก๊งรีบมาด่วนอย่าให้อยู่ด้วยกันนาน
หัวหน้าแก๊งกำลังมา
หัวหน้าแก๊งเร็วๆ
ศูนย์จุดแปดไมล์แป๊บนึง
รีบมาด่วนก่อนจะตุ้มตามกัน
รีบมาด่วนก่อนลูกก่อน
ก่อน
ลูก
ลูกกิวจะ
จะไม่มีรถ
น้องนี่
ตายหมด
ให้ขับ
ลูกน้องนี่โคตรปวดลูกน้องเนี่ย
เดี๋ยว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 รถ
ก่อนลูกกิวจะตายหมดเพื่อน
นี่รถใครเนี่ยเอ้า
โอ้ โอ้โหตอนเริ่มหายแล้วนะเพื่อนขอบอก
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว
หายแล้ว อะไรกันวะเนี่ย
เริ่มว่าง
แม่งแอดมินป่ะวะ
มาหรือยังเพื่อน
หัวหน้าแก๊งอยู่ไหน
ฟ้องแอดมินแป๊บ
เอ้า
เบิดบ้านยัง
แม่งฆ่ากันชิบหายแล้ว
มันแม่งมาขวางทางเฉย
เฮ้ยรอเดียวรอเดียวหัวหน้าแก๊งกำลังไป
หัวหน้าแก๊งก็เร็วหนูนี่ลูกน้องโคตรป่วน
จะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งระเบิดรถหมด
หัวหน้าแก๊งเร็วเข้า
เก็บไว้ส่งของมั่งเฮ้ยไอ้พวกบ้า
เดี๋ยวไม่มีรถ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน้
โอ ย โอเค
รถเลยเก็บได้แต่ชีวิตคนจะจะไม่ได้
เอ้าปิงอยู่ไหนวะ
อ๋อมันมันไม่มันไม่
เก็บแล้วเพื่อน
หน้ารถโอ้ยหน้ารถ
อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหกแล้ว
ใครไปขับรถคุณโน้ตวะน่ะ
โอ้ท่านผู้นำรถผู้นำ
ผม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 
มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดมากเลยนะ
หน้าหน้ารถกระแหกแล้วอ่ะ
เย็ดเค เฮ้ยปิงปิงปิงอยู่ในรถก่อนอยู่ในรถก่อนอย่าเพิ่งขับไปไหน
อ่าได้
อู้
โอเค
จะลองจุดไฟจะลองเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟดูดิ
แอ่งเลือด
จุดหายเออต้องลองหน่อยพี่เบ
มันจะระเบิดไหม เฮ้ยไม่ใช่หยิบผิด
เดี๋ยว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 อาร์พีจี
เกือบเกือบ
มาเดี๋ยวเฟสเป็นอาสาสมัครยิงให้
จุดจุดจุดไฟหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 นอน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้รอดไอ้รอดอย่าเพิ่ง ยังไม่เสร็จ
นอนนอนจ้า
เฮ้ยระเบิดแล้วดิ
วิ่งขึ้นแป๊บวิ่งขึ้นแป๊บ
ไป
โอ้ย
ไปก่อนละ
โอ้โห
ไปก่อนละ
ลองเผารถดูซะหน่อย
มาพี่เบมาเดี๋ยวเฟสเราพิสูจน์เองมา
แม่งระเบิดแน่ๆ อ่ะโอเคจุดไฟ
มา
เดี๋ยวบอกให้เขาอินไว้
จุดเลยจุดเลย
โอ้โห
นั่นไง
นั่นไง
ไม่เป็นไรไม่ใช่รถกู
ฝากระโปรงหลุดฝากระโปรงก็ให้
ฝากระโปรง
อ่ะคันคันต่อไปคันต่อไป
คุณโอ๊ตฝากระโปรง
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปขับดิคนนึงใครก็ได้เข้าไป
ฝากระโปรง
มามาเฟสขับเองมารถเฟส
เข้าไปอยู่ในรถ
ไปผ่ากระโปรงให้หน่อย
มา
อย่าวางระเบิดอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางระเบิดอย่า
เฮ้ย
อย่าเพิ่งวางระเบิดอย่าเพิ่งวางระเบิดใจเย็น
เพิ่งยิง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะลองเผารถดู อ่าโอเคยิงได้จุดไฟจุดไฟ
มา
จุดไฟ
โอเคดูดิว่าไอ้ท่านหลอดจะตายในรถป่ะ โอ้ยรถรถไฟลุกว่ะ
ท่านหลอดไฟท่านหลอด เฮ้ยมันมันร้อนแรงงี้วะ
อุ้ยระเบิดแล้ววะไม่ระเบิด
ร้อนดังไฟ
โตฮอตมากเลย
เย้
เอาเฮ้ย
ไม่
ร้อนร้อน
ไฟดับมาเติมไฟก่อน
ไม่บึ้มอ่ะ
ท่านหลอดโซฮอต
มันดับว่ะเวลาขับเร็วๆรถดับ
มาเติมไฟก่อนเฮ้ย
ท่านหลอดโซฮอต
เฮ้ยแต่กูว่า
ยังติดอยู่ยังติดอยู่
เอ้ยยังติดอยู่ว่ะ
ว่าไม่ไว้ใจเพื่อน
เฮ้ยจอดจอดท่านหลอดท่านหลอดอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่มาเติมไฟก่อน
เติมน้ำมัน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 
อ่าเติมน้ำมันเป็นมีรถขับต้องเติมน้ำมัน
อ่าใช่
โอ้
พี่พี่ผมว่าผมว่ามันไหม้นะผมว่ามัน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 
ย
มันไม่ไหม้หรอกมันดับแล้วแรงลมด้วยแรงลม
ขับรถเราจากเติมน้ำมัน
โอ้ยแรง
ขับรถเราจากเติมน้ำมัน
มันไม่ไหม้หรอกมันดับแล้วแรงลม โยตาย
ใครเสียตังค์ใครเสียตังค์
ไอ้ติดไฟใครติดไฟวะ
เวนดี้ไฟไม่ปิดไว้
ร้อนดั่งไฟ
ถ้าเปิดไว้ก็ตาย
เด้งลงจากรถเลย
เป็นเลือดใครเนี่ยหรือว่าทางยาวเลย
บอกแล้วมันต้องระเบิดแต่เราไม่ตาย
ผมว่าเพื่อ ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าตาย ไอ้เซอร์จูนั่งนั่งมอไซค์ นั่งไว้นั่งไว้นั่งไว้
พี่ยี่สิบค่ามาเออพี่จูนั่งมอเตอร์ไซค์ดิพี่จู
นั่งไว้นั่งไว้อย่าอย่าเพิ่งขับไปไหน เอาน้ำมันราดจุดไฟจุดไฟรอบมอไซค์
อ่าพร้อมไหมพี่เบ
อ่ะจุดไฟเลย จุดให้ติดดิเออ
จะตายไหม
ม
ดูดิมันจะ
รถแม่งระ
า
ไฟป่ะ
เบิดก่อนแน่
เยสโค้ดไรเดอร์
เดี๋ยวที่คุณ
เลย
ไหนไหน
ไปเลยไปเลย
ยกล้อยกล้อคนไรเดอร์
โคไรเดอร์โคไรเดอร์
โอ้ยเยอะ
โคตรไรเดอร์ได้
คนไรเดอร์
ไปตึกที่ไป
ไอ้เหี้ยยางแตกยางแตก
เออ
อ้าวเชี่ยโค้ดไรเดอร์ยางแตกบ้าแล้ว
เอาไม่ได้ใส่
โอ้ย
ไอ้เอาใหม่ที่โคตร
ยางแตก
ของ
ฮาเลย
ไม่ใช่ยางแตก
เก๋นี่หว่า
ไอ้เอาใหม่ที่โคตรฮาเลย
ได้
คนไรเดอร์
เอาใหม่เอาใหม่โค้ดไรเดอร์เติมน้ำมันก่อน
เอาใหม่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 โคตรฮาเลย
เออรถรถต้องเติมน้ำมันนะครับ
เติมน้ำมันเติมน้ำมันครับ
เราเรายังเหลือยางหน้า เฮ้ยเดี๋ยว
คนไรเดอร์คนไรเดอร์
โอ้
ไป
ไปยกยกไว้
โดยเวลี่เคตี้เอา
ไต่ตึกไต่ตึก
เรียบร้อยแล้ว
คืนว่ะ
ไต่ตึกโชว์หน่อยดิ
โกไรเดอร์
แล้วขับไปชนคนน่ะเฮ้ยไฟลุก
ลองเอาพี่นิวดิพี่ โคตรฮา
ไหนโค้ดไรเดอร์นิวดิมีหัวกะโหลกด้วยเนี่ย
เอ็มไปยิง โอ้
อู้
รถพัง
ไรเดอร์ระเบิดแล้ว
และดันไปพังอีกคันด้วยนะเอาเอาคันนี้พังอยู่แล้ว
ไงไงเฮ้ยจุดไฟจุดไฟ
เป็นโดน damage ดีกว่า
จุดให้ก็ได้
อ้าว
เอาเอาเดี๋ยว
อ้าวแจ็ค
ติดดิวะ
เกมก่อน
อากาศหนาวอากาศมันหนาว
อ่าโค้ดไรเดอร์ไป เชี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยเราจะมาขายของกันไม่ใช่เหรอ
ไปหนึ่ง
เอาให้มีคนเสือก
เราเรา
เอไอ เสือก เอ ไอ เสือก ยิงแม่งเลย
เฮ้ยมีใครวิ่งมา
เฮ้ยยางมันระเบิดนี่ขนาดยางกันไฟนะเนี่ย
อ๋อพวกพวกเราอะ
พวกเราพวกเรา
ไอ้ยางกันกระสุนอะมันระเบิดหมดเลย
ยางกันกระสุนก็ระเบิดอะถ้าไฟ
ใช่โดนไฟแล้วมันแตกเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
เออ ไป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 แล้วว่าเราเอาไปเอาตังค์ก่อนดีกว่า
ไม่ไหวใจตึงมาก
รถไม่มี
ไฟยังแรง
ไปเอาตังค์ไปเอาตังค์ไปเอาตังค์